เอาละฮะวันนี้เราอยู่ในเกม Friday Night Funkin' นะครับ บนมือตึ๊ก โอ้โห ใช้ได้ด้วยโอเค เราเริ่มกันเลย Risk 1 normal ดีไหม Hard โอเคผมเอา hard โอ้ใช่ผมลืมปรับปุ่ม เรียบร้อยฮะ ผมที่ไม่ถนัดอันนี้ ร้อย ผมดูปรับปุ่มใช่ จออาจจะดำๆหน่อย ร้อยฮะ โอเคออกดีกว่า ผมจะได้ไปปรับปุ่มมัน จะได้เล่นง่าย FPS ผมขึ้นหรือว่าเกิน โอเคตอนนี้เราก็จะไปที่ option มันใช้ control Control Mobile Control นี่แหละเนี่ย โอเค ก็ไปเริ่มกันเลย อาจจะดูไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ ครับโอเค เจอรี่มาเลย มันกำลังโหลดโอเคมาแล้ว มันถนัดนี้มากกว่านะ มันถนัดเยอะมาก โคตรถนัดเลยนะ ต้องรอทุกคนไม่ใช่ แค่ไม่ได้เล่นนานก็ประมาณนี้แหละ ก็อาจจะดังนะเพราะว่า เครื่องผมรองรับไม่ได้ เครื่องผมไม่รองรับเพลง เรียบร้อยฮะ เด้งด้วย ผมว่ามันไม่เล่นเพลงอื่นดีกว่า โอเค ไปกันเลย โอเคเข้ามาใน Free Play ครับ เพลงนี้เลย ท่าไหน ก็เล่นได้ก็เล่นได้ ก็เล่นได้ก็เล่นได้ yes เฮ้ยตัวละครมาด้วย ตัวโกเฟนกับ ทอมไม่มา นี่ ก็จะ ตาย เรียบร้อยฮะ ไม่ได้แตกต่างอะไรกันเลย ตัดทำไมนะผมลืมได้ไง โอเคไอเพลง อันนี้กดเพลงอันนี้เลยแล้วกันผมไม่เคยเห็นเพลง เนี่ยผมเห็นแล้วลืมวะ ผมว่าผมไม่ได้สังเกตเลยด้วยซ้ำ เพลงอะไรเนี่ย นี่เหมือนจะง่าย ไม่ค่อยได้เล่นนานแล้วใครไปคำที่สัก ว่าจะลืมแล้วว่าตัวเองเล่นอย่างไร ใช้ได้นี่ ตีตีตี เฉียดมันจะง่ายก็โคตรง่าย โคตรง่ายเลย ยับ ยับ นี่เพลงเพราะดีนะ โอเคผมผ่านครับเพลงนี้ โอ้ยชิตตกใจหมด โอ้ เชิดไปผมผ่าน85ตัว เนี่ยความกากผมที่ไม่ได้เล่นนานโอเค เห็นอะไรเกี่ยวกับมีมครับ <coughs> จากผมไปดูพี่คุณอมรบอลมาผมก็เลยรู้ครับ เลยจะมาเนี่ยโอเคมาแล้ว <laughs> มีม รวมมีมกับจูลี่โอเค ชอบมีมดับวงเลย
来追我呀，小猫咪！
พูดเลยอะ จูอา จะเป็น แต่จังหวะโน้ตโคตรยากเลย ผมโคตรเกลียดเลยแบบนี้นะผมกัดจังหวะ โน้ตยากอ่ะเพราะผมไม่ได้เล่นนานแล้ว นี่ผมเพิ่งกลับมาเล่นอีกนะ ผมก็ไม่ได้เล่นมาปีหนึ่งได้ ผมค้างเพลงเลยไปไหม คำอะไรไปไหมไม่น่าจะไม่นะ โอเค ไป ผมคิดถูกละ ผมว่าผมคิดผิดมากกว่านะที่มาเล่นเกมเนี่ย ไอเกมเวนนี่มันทำให้ผมหัวร้อนตลอดเลย แล้วผมกะจังหวะโน้ตไม่ได้ โอ้โห กะจังหวะโน้ตมันยากอะ ผมต้องเด้งออกตลอดโอเคช่างมันเถอะ story ผมไม่ได้เล่น story ครับ story อ้าวไม่ได้เล่น พี มันตลกหน้า เวนนี่ โอเค ก็ทำโทษถ้ามัน เอาเพลงยากมา เพลงสุดท้ายของเป็นเพลงของแทฟฟี่ครับ จากทอมแอนด์เจอรี่ปกติแหละ มีทุกภาคเลยแทฟฟี่ แทฟฟี่รู้สึกว่าจะมีทุกภาคนะยังภาคเทลก็ยังมีเลย ภาคอะไรก็ยังมีหมดเฮ้ยเท่ดีนะ <coughs> ฮันดี้ไฟเดนไนฟังกินเท่ดีนะ ใส่ถุงมือด้วย ไปถือมีด เอาเรื่อง มาดิ ผมว่าผมติดใจแทฟฟี่ตรงนี้มาก ภาคเพลง เฮ้ยเพลงง่ายว่ะ เท่อะผมโคตรชอบเลยแทฟฟี่ โอ้ยเดี๋ยวกดไม่ติด โอ้โห ผมแพ้ได้ไงครับท่านผู้ชม โอเคงั้นก็ จบกันไปที่เกมอะไรก็ได้หนึ่งเกมครับโอเค เราเล่นเกมนั้นก็เลย เกมที่ผมพูดถึงก็ ไม่แตกต่างอะไรกันหรอก มันก็เล่นเกมกากๆนั่นแหละ เช่นเมลอนเพกาวอะไรแบบนี้ผมก็เล่นกันแต่ว่าตอนนี้ผมไม่ค่อยได้เล่นเลยเพราะไม่มีการอัปเดตแถมเกมเวทนี่ก็ไม่มีการอัปเดตโอเคผมจะเล่นเกมอะไรดีผมคิดไม่ออกเดี๋ยวจบด้วยเกม ในตำนานที่ผมเพิ่งโหลดมาเลยกันสดๆร้อนๆเลยไม่ใช่เกม Friday Night Funkin' นะ เกมนี้ต่างหากตอนนี้เราก็อยู่ในเกมแล้วทุกคนอาจจะรู้จักเกมนี้ ติไป คือโคตรชอบเสียงเอ ถีบ ก็ชอบเลยว่ะอาเตียงกาตูม แล้วก็ ตูม จากนั้นก็ ตูม เลยใส่ไปให้หมด ว่าน่าจะเห็นด่านเก่าๆนะ ลองคิดว่า น่าจะ ตีเท้านัดเดียวตกใจหมด ตูม โอเคก็ขอจบไว้คลิปนี้นะเจอกันใหม่เลยว่า ก่อนที่จะจบ ขอฆ่ามันได้ไหมพวกนี้ ผมก็เล่นเกมโง่ๆไปตามสไตล์ผมแหละ งั้นก็ขอจับไข่เลยกัน โอ้ย